แต่อะไรต่างๆนะหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลก็โดนกล่าวหา ว่าเกี่ยวข้องกับหัวสวหรือเปล่าสวแม่งก็โดนกล่าวหาว่าหัว นะรัฐมนตรีก็โดนหยุดปฏิบัติหน้าที่ พ่อนายกก็ไม่รู้ต้องกลับเข้าคุกหรือเปล่านายกก็โดนร้องเรียนเรื่องรับโอนหุ้นจากแม่สี่พันล้านยังไม่ได้เสียภาษีอะไรต่างโอ้ยวันๆแม่งมีแต่เรื่องสีเทาประเทศเรานี่มันแบบ โจรเต็มบ้านเต็มเมืองพี่น้องครับพี่น้องว่าไงเพราะนั้นต้องหลอกลวงคนแก่มิจฉาชีพแรงงานเถื่อนแย่งอาชีพคนไทยโอ้ยเต็มไปหมดเลยครับพี่น้องครับ นะชาวบ้านจะอดตายข้าวของแพงรัฐบาลแม่งไม่ได้แก้ปัญหาเลยแก้แก้แต่ปัญหาตัวเอง นะพ่อจะติดคุกไหมจะรอดไหมอ่ะลูกรับโอนหุ้นไม่ได้เสียภาษีหรือเปล่านะโอ้ยแต่ละคน พรรคร่วมรัฐบาลเกี่ยวข้องกับการหัวสวไหมผมดูแล้วเนี่ยไอ้รัฐบาลแม่งวันๆแถลงข่าวแต่เรื่องแก้ตัวตัวเองคดีตัวเองจะติดคุกหรือเปล่าแต่ละคนจะโดนยุบพรรคไหม ซื้องูเห่าหรือเปล่าโอ้โหวันๆผมดูแล้วเราคาดหวัง อะไรไม่ได้กับรัฐบาลพวกนี้เลย อะไรที่หาเสียงไว้แม่งก็ไม่ทำประเทศยากจนแม่งก็จะเอาเงินภาษีไปแจกประชาชน นะทั้งๆที่เงินไม่มีก็จะกู้ไปแจก ไม่นานเราก็ต้องล้มละลายเหมือนประเทศในอเมริกาใต้เพราะอะไรเพราะเราจนประชานิยมเราประเทศไม่มีตังค์แต่จะกู้เงินไปแจกผมว่าบ้ากันใหญ่มันก็คือเงินเอาเงินภาษีที่ไปแจกประชาชนคือการหาเสียงล่วงหน้านั่นเองนะครับจุกรูนะ เออว่าไงครับ ปากท้องชาวบ้านไม่มีใครช่วยเลย นะครับอืมนะครับวัดดังๆน่าจะเอาเงินไปช่วยเหลือ คนยากคนจนไปสร้างโรงพยาบาลดีกว่าไม่ใช่ไปสร้างโบสถ์วิหารไปแทงบัคคาร่าไฮโล นะนะครับ นะนะครับ อืม ก็ นะครับวันวันหนึ่งก็ดูแล้วเหนื่อยฮะ นะเหนื่อยแทนประชาชนนะ วันวันนะครับอืม โอ้แม่เจ้าเอ้ยนะครับใครมีปัญหาข้อกฎหมายคดีความอะไรต่างๆก็สอบถามได้นะติดตามรายการพี่เดแล้วเนี่ยอ้าวในหลิวมาแล้วครับสวัสดีครับนักข่าวนะครับเออนะ นะครับ อ่า รับปากจะแจกเงินหมื่นแต่ทำไม่ได้ครับอาจารย์มันจะแจกได้ไงประเทศไม่มีตังค์ มันก็ต้องเอาเงินตระกูลมันที่มันมีเป็นแสนแสนล้านเอามาแจกประเทศเรายากจนจะไปแจกอะไรอ่ะ นะเราต้องเอาเงินที่มีจำกัดเนี่ยไปทำอย่างอื่นเช่นนะการรักษาพยาบาลนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจโครงสร้างพื้นฐานนะเรื่องพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวอะไรต่างๆให้คนมาเที่ยวทำยังไงให้บ้านเมืองดีนั่นต้องอย่างนั้น ของแพงทุกอย่างเลยครับเออนะครับอืม ปุ๋ยก็จะขึ้นราคาอีกแล้วครับเออนะครับ อืม นะครับ ดิไอคอนไปถึงไหนแล้วเงียบไปแล้วครับเห็นนะบอกแล้วสักพักเดี๋ยวก็ไม่รู้ว่าจะยกฟ้องหรือเปล่านะ พอดูแนวโน้มมันอาจจะเป็นอย่างนั้นทำไมทำมาก็อย่างนั้นนะ นะในชั้นสอบสวนก็หลักฐานมัดแน่นหลักฐานชัดหลักฐานเด็ดนะนะส่วนใหญ่เป็นไงยกฟ้องอืม เออนะครับ เอ่อนะครับ มันกิโลละบาทโอ้โหอาจารย์ครับผมถามหน่อยครับว่า เอ่อเต้มาขู่อาจารย์ไม่ให้ข่าวเพราะอะไรครับอ๋อไม่มีอะไรครับก็ข่มขู่ก็ไปแค่นั้นเรื่องคดีแตงโมก็ศาลก็จำคุกรอการลงโทษไปแล้วผมไม่ติดใจอะไรเต้นะเต้เป็นคนตลกน่ารัก ผมไม่ติดใจน้องเต้นะ นะครับสบายสบายกันเอาละครับน่าจะได้เวลาพอสมควรแล้วมั้ง อืม แจ้งว่าป่วยขึ้นรถตู้ตำรวจไม่ได้ขอไปรถยนต์ส่วนตัวผู้กำกับสน.บางซื่อไม่ยอมบอกต้องปฏิบัติเท่าเทียมกันแล้วบอกให้ขึ้นรถกระบะไปศาล ตำรวจรีบทำความสะอาดรถอ๋อนี่ก็คือท่านเจ้าสัวนะ บอกว่า ป่วยขึ้นรถตำรวจไม่ได้ตำรวจบอกไม่ได้ นะเดินไม่ได้ก็นอนนอนขึ้นรถไปเลยต้องเท่าเทียมกันท่านเจ้าสัวก็ต้องนั่งรถตำรวจไปส่งศาลพอส่งศาลเสร็จก็ส่งคุก แล้วผมเชื่อว่าคดีนี้คัดค้านการประกันตัวก็คงจะนอนคุกยาวเพราะคนตายเป็นร้อย นะพวกบริษัทรับเหมาก่อสร้างวิศวกรเนี่ยก็คงต้องเข้าไปอยู่ในคุกเจ้าสัวก็ไปเจอกับเจ้าวาด นะ นะครับแล้วก็เข้าไปในคุกก็ไปเจอกับ ทนายดังทนายตั้ม เดี๋ยวทนายตั้มก็เจอเจ้าสัวเจอเจ้าวาด นะตั้มฝากเจ้าสัวฝากเจ้าวาดด้วยนะ นะส่วนเจ้ามือยังไม่ได้เข้าไป นะครับเพราะนั้นก็งานนี้เดี๋ยวก็ทั้งวิศวกรทั้งทนายทั้งอะไรเต็มไปหมดในคุกอะทั้งเจ้าวาดเจ้าสัวเต็มไปหมดก็ฝากทนายตั้มดูแลท่านเจ้าสัวกับเจ้าวาดด้วยนะตั้มเอ้ย นะตั้มแม่กระโดนก็ดีช่อโกงฟอกเงินอะไรไปก็หนักหนากันอยู่ อืม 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 ว่ากันไปนะ เออ มีเงินจะทำบุญวัดไหนก็คิดให้ดีนะวัดไหนแม่งร่ำรวยอะไรก็ไม่ต้องไปทำหรอกไปทำวัดยากจนดีกว่าอย่าไปงมงายทั้งร่างทรงหมอดูอะไรต่างๆเดี๋ยวนี้เยอะ เออ หมดแล้วมั้ง เออมีอะไรไหมเนี่ย โอ้ อืมมีอะไรบ้างเนี่ยวันๆนะครับอืมอ่า อ่า อืม โอ้นะครับว่ากันไปนะครับอืม นะอืม อืม มีอะไรบ้างครับ หมดแล้วมั้งวันนี้มันน่ามีอะไรไหม เอ่อ อืม อืม นี่ใครคะเนี่ยหมอวรงค์เตือนสมศักดิ์รัฐมนตรีสาธารณสุขถ้าไม่อยากติดคุกหยุดแทรกแซงผลสอบแพทยสภาอ่านะอันนี้ขู่ อ่าขู่นะขู่กันไปขู่ขู่กันมา อืม มีอะไรบ้างครับ นะนอกมันก็มีแต่ข่าววันนี้ทั้งวันนะพี่น้องครับจุกรู ชั้นสิบสี่ชั้นสิบสี่ก็นี่ก็รอว่าจะเข้าคุกหรือเปล่าทักษิณก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมตุ้มตุ้มต่อมต่อมเสียวนะครับทักษิณเนี่ยใครเป็นทักษิณนี่โคตรเสียวนะไม่รู้ว่าจะติดคุกกี่ตารางหรือเปล่านะครับนะครับนะก็ใครที่ติดตามรายการก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะทุกแพลตฟอร์มนะช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์และช่วยประชาสัมพันธ์ว่ารายการจารย์เดย์ให้ความรู้ยังไงนะเตือนภัยยังไงให้ข้อคิดยังไงให้ความรู้ทางกฎหมายอย่างไร นะครับช่วยกันประชาสัมพันธ์ไปเยอะๆนะประชาสัมพันธ์เพจนะครับเยอะๆนะครับอ่า เอ่อ นี่ใครบอกสนธิเขาบอกอาจารย์เดไปสุดซอยถึงฎีกาเลยครับอ๋อไม่กลัวแล้ว สนธิสุดซอยเดชาก็สุดซอยจะไปกลัวอะไรมันไม่ใช่พ่อผมนะนะครับนะเพราะนั้นไม่ต้องเอาสนธิปานเทพอะไรมาขู่กูเลยกูไม่ได้ได้สนใจอะไรหรอกทุกคนมีมือมีตีนกันหมดนะครับอ่านะไม่ต้องมาขู่นะครับสนธิปานเทพอะไรลูกพี่ลูกน้องไม่ต้องมาขู่ผม นะผมไม่สนใจแล้วมึงสุดซอยกับกูกูก็สุดซอยกับมึงก็แค่นั้นเนี่ยไม่มีอะไร อ่าใช่จะไปกลัวทำไมนะ เอฟ ซี บอก ใช่พ่อเราที่ไหนนะนะครับอืม ทักษิณช่วงนี้เงียบเงียบมันแน่นอนนี่ไปแหกปากอะไรล่ะ เออแบบสวเนี่ยแหกปากไปแหกปากมาเดี๋ยวโดนสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ทักษิณพอเป็นอะไรต่างๆเป็นผู้ต้องหาเป็นอะไรต่างๆที่มีความเสี่ยงแล้วเขาก็ต้องหยุด นะแบบที่สวเขาบอกนะอย่าแหกปากเยอะแหกปากเยอะก็เป็นแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะเอาคืนสว คนหนึ่งเขากล่าวไว้ อืมชัดเจนนะ เออนะครับ เอาละครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีแล้วโอ้โหนี่ก็จัดรายการมายาวนะ อืมนะครับ นะครับยาวเลยครับเนี่ยให้ความรู้กันเต็มที่ นะครับเอ่อใครมีปัญหาข้อกฎหมายคดีความอะไรก็ นะอืมอืม ตึกถล่มผู้ต้องหาทุกคนให้การปฏิเสธตำรวจเตรียมนำไปฝากขังค้านประกันรองนพสินยันคดีรัดกุมผลตรวจยืนยันปูนเหล็กไม่ได้มาตรฐานปลอมลายเซ็นวิศวกรเบิกเงินไปแล้วเก้าร้อยล้านงานเสร็จแค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ลั่นกรรมสนองในชาตินี้ นะครับ เบิกเงินไปเก้าร้อยล้านจาก หนึ่งพันสองร้อย ล้านงานเสร็จแค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นใครเซ็นรับมอบงานไป นะและจ่ายเงินเกินไปก็ต้องติดคุกเดาไม่ยากเลยพูดแค่นี้ก็รู้แล้ว นะทำงานไป สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ได้เงินไปเกือบหมดแล้วเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่สตงคนไหนที่เซ็นรับรองการตรวจงานเป็นเท็จก็ต้องติดคุก มาตราหนึ่งร้อยหกสิบสองมั้งเดี๋ยวก่อนนะสักครู่นะ นะครับ มาตราหนึ่งร้อยสิบสองผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน นะครับมีหน้าที่ทำเอกสาร นะรับรองอันเป็นเท็จ นะครับรับรองว่ามีการทำงานครบแล้วเนี่ยอันเป็นเท็จ นะนะครับอันนี้ก็โทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีเจ็ดปีแล้วโดนมาตราหนึ่งห้าเจ็ดปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ เพราะฉะนั้นพอฟังเขาปุ๊บแล้วเนี่ยนะรองนพสินพูดเนี่ย รับเงินไปเก้าร้อยล้านจาก หนึ่งพันสองร้อย ล้านและงานทำไปแค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่า คนที่รับมอบงานตรวจงานเนี่ยสตงเนี่ยก็มีโอกาสติดคุกฟังแค่นี้ก็รู้แล้ว เราเป็นทนายมานานแล้วรู้ นะเขาพูดแค่นี้ก็หมายถึงว่าพอหลังจากสิบเจ็ดคนที่เข้าคุกเสร็จล็อตต่อไปก็คือสตง นะครับชัดเจนเพราะว่าอะไรเพราะงบเป็นเท่าไหร่ หนึ่งพันสองร้อย ล้านใช่ไหมเดี๋ยวขอดูนะ งบก่อสร้างตึกถล่มสตง อ่าดูนะ อ่าเดี๋ยวก่อนนะเปิดอ่าใช้งบกว่า สองพันหนึ่งร้อย ล้าน อ๋อ เออนะครับ สองพันหนึ่งร้อย ล้านอ๋อแล้วเบิกไปแล้วเก้าร้อยก็เบิกไปครึ่งหนึ่ง นะเออนะครับเพราะนั้นถ้าทำงาน น้อยกว่า ที่เซ็นรับมอบงาน นะใครที่ตรวจรับมอบงานก็ติดคุก นะครับหรือมีการแก้แบบแล้วไม่ตรวจสอบให้ดีว่าแบบนั้นเป็นไงรับ รับรับแรงสั่นสะเทือนแผ่นดินไหวได้ไหมไปเซ็นแก้แบบรับรองแก้แบบตั้งหลายครั้งเนี่ยใครที่ไปเห็นชอบด้วยเจ้าหน้าที่ของสตงก็ติดคุกอีก ผมว่าแม่งงานนี้ติดคุกกันหมดเลยนะ นะสตงก็ต้องกลับไปอยู่ตึกหกชั้นเหมือนเดิมมาทุกเท่าที่จำไม่ผิดนะสตงนี่มีตึกหกชั้นนะนะครับตึกหกชั้นแต่คนก็สงสัยว่าตึกหกชั้นยังอยู่ได้เลยแล้ววันดีคืนดีไปสร้างทำไมสามสิบชั้น ตึกหกชั้นสตง อ่านะครับ เนี่ยเขาบอกเดิมมันตึกหกชั้นนะ อืมเนี่ยแล้วทำไมใครเนี่ยไปเซ็นเห็นชอบกับการแก้ปล่องลิฟต์ตึกสตงจนเป็นที่มาของตึกถล่ม นะครับนะนะฮะเพราะนั้นใครเนี่ยเจ้าที่สตงไปเซ็นเห็นชอบ ให้มีการแก้ย้ายปล่องลิฟต์เนี่ยก็เป็นไง ซวย นะครับนะก็ซวยไปอ่ะเอางี้แล้วกันอ่ะก็เตรียมติดคุกอ่ะ นะเตรียมติดคุกกันอ่ะ ตึก สองพัน ล้านเนี่ยครับจ่ายไปแล้วเก้าร้อยล้าน ซวยแล้วสิ โอ้ติดคุกติดตารางกันทั่วหน้า จากหน่วยงานตรวจสอบก็กลายเป็นหน่วยงานที่โดนตรวจสอบและถ้าดีไม่ดีก็อาจจะต้องติดคุก นะครับอืมและโดยทั่วไปนะครับบริเวณตึกถล่มเนี่ยและมีคนตายเนี่ย เขาจะไม่เอาไปทำประโยชน์เขาจะเอาเป็นเป็นที่สาธารณะอย่างผมไปที่นายวันวันที่นิวยอร์ก นะที่ตึก World Trade ที่มันถล่มบริเวณที่ตึกถล่มเนี่ยเขาทำเป็นน้ำพุนะ นะผมไปดูมาแล้วเป็นน้ำพุให้เป็นแล้วก็สลักชื่อคนเสียชีวิตไว้ อันนี้ที่สหรัฐอเมริกานะเขาจะไม่เอาไปใช้ประโยชน์นะ เพราะฉะนั้น ตรงจตุจักรเนี่ยพอตึกถล่มแล้วไม่ใช่ไปสร้างตึกเข้าไปอีกมันก็เป็นการไม่เคารพผู้เสียชีวิต นะครับเนี่ยที่นายวันวันเนี่ยที่อเมริกาเนี่ยเขาไปสร้างตึกใหม่ข้างๆแต่บริเวณที่ตึกถล่มเขาจะไม่ก่อสร้างแล้ว ทำเป็นบ่อน้ำ นะครับแล้วก็สลักชื่อคนตายไว้เต็มไปหมดเลยเนี่ยผมไปกลับมาโดยทั่วไปต้องทำแบบนั้น ไม่ใช่แบบพอตึกถล่มแล้วก็ไปไงสร้างใหม่ทับศพคนไปเลยไอ้แบบนี้เขาเรียกไม่ให้เกียรติ คนที่เสียชีวิตพี่น้องว่าไงเห็นด้วยไหมเนี่ยที่อเมริกาเขาทำแบบนี้ อ่า นะครับพอแก้แบบแก้อะไรต่างๆแล้วก็มีการลดต้นทุนหรือเปล่า นะแล้วก็นะย้ายปล่องตรงกลางมาอยู่เอ่อตรงริมอะไรทำให้รับรับแรงกระแทกไม่ได้เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะ นะ นะครับอืมชุกรู นะอาจารย์จิบไวน์ยัง ยังครับตอนเย็นครับ ใครมีไวน์เหลือๆก็ส่งมาให้พี่เดนะ นะครับนะผมก็ไม่ใช่คนขี้เมาหรอกเพียงวันละสองแก้ว เพราะเราแก่แล้วหกสิบสองหกสิบสามจะไปกินไปแดกอะไรทีเป็นขวดเป็นลัง นะก็เย็นก็สองแก้ว ใครเห็นว่าโอ้พี่เดเขาจัดรายการดีนะความรู้ได้นะส่งไวน์มาเลขที่หนึ่งเก้าสี่ซอยรามอินทราห้าสองทับหนึ่งแขวงรามอินทราเขต